อิ่มแล้วก็จะมานั่งเฝ้านะคะ อิ่มแล้วก็จะมานั่งเฝ้านะคะ อิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มแล้ว น้องอิ่มแล้วค่ะ สวยด้วยนะคะเพื่อนๆ สวยด้วยนะคะ สวยด้วยนะคะ เมียวเมียว เมียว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  เมียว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  แม่จ๋าแม่จ๋า น้องเป็นแมวจรค่ะ น้องอิ่มแล้วนะคะ มาแต่ละทีก็จะวิ่งมาหานะคะเพื่อนๆ น้องอิ่มแล้วค่ะ อ่ะดูกล้องหน่อยค่ะ เมียวเมียว แมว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  แมวน้อย แมวน้อย อืม ตอบรับนะคะเพื่อนๆ น่าสงสารนะคะ น่าสงสารน้องนะคะ น่าสงสารนะคะ รับหนูไปอยู่ด้วยไหม ร้านเนื้อย่างสกลนครนะคะ เมียวเมียว เมียวเมียวรู้จักเรียกนะเพื่อนๆนะ เมียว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  น้อง น้องอิ่มแล้วเหรอลูก น้องอิ่มแล้วค่ะ โอเคนะคะ ใครจะรับเลี้ยงน้องไหมคะ